รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมและรายการ kobkero TV จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวสวรรค์ครับ สวรรค์ไหนนั่นแหละครับ ก็ที่นี่แหละครับ สะหวันนะเขต สปป.ลาวไงล่ะครับ เที่ยวครั้งนี้เนี่ยผมจะบอกให้ครับว่าสะหวันนะเขตเนี่ยมีสิ่งที่พิเศษที่ตรงไหน รับรองว่าใครได้ไปต้องติดใจทุกรายที่สะหวันนะเขต สปป.ลาวนี่แหละครับ
ถึงแล้วจ้า ถูกต้องแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันที่สะหวันนะเขต สวรรค์เมืองลาว บ้านใกล้เรือนเคียง ไม่ใกล้ไม่ไกลจากประเทศไทยของเรามากนักนะฮะ จากจังหวัดมุกดาหาร ผ่านแม่น้ำโขง ข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาว2ใช้เวลาไม่นานนะก็ถึง ก่อนอื่นก็ต้องมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง แขวงสะหวันนะเขตกันก่อนนะฮะ ใครที่เคยมาที่นี่คงไม่ต้องบอกก็รู้ว่าที่นี่คือที่ไหน แต่สำหรับผมและท่านผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่เคยมากัน ที่ที่ผมพูดถึงก็คือที่นี่แหละฮะ พระธาตุอิงฮัง ไม่ธรรมดาแน่ๆ หวังว่าคุณผู้ชมคงจะร่วมเดินไปกับผม ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกับ kobkero TV กันเลยครับ
พระธาตุอิงฮังหรือที่ชาวบ้านที่นี่เรียกกันว่าธาตุอิงฮังนะฮะ สร้างในอาณาจักรศรีโคตบูรณ์ประมาณพ.ศ. 400 โน่นเลยนะฮะ ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมสูง 25 เมตร คำว่าอิงฮังมาจากคำว่าพิงรังหรือพิงต้นรังนั่นเองล่ะครับ พระธาตุอิงฮังสร้างในสมัยพระเจ้าสุมิตธรรมวงศา พระองค์สร้างขึ้นตามคำแนะนำของสมณทูตสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนะฮะ ที่เดินทางเข้ามาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในสุวรรณภูมิ ครั้งแรกได้สร้างเป็นธาตุกู เมื่อสร้างเสร็จแล้วได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุกระดูกสันหลังพระพุทธเจ้าที่อัญเชิญมาจากกรุงราชคฤห์นะฮะ มาประดิษฐานไว้ในกู่ธาตุเพื่อเป็นเครื่องหมายแทนสถานที่ปรินิพพานที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จปรินิพพานในป่าหังนะฮะ คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าพระธาตุอิงฮังที่คุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่เนี่ยแหละฮะ เป็นพระธาตุที่สร้างพร้อมๆกับพระธาตุพนมเป็นพระธาตุคู่แฝดของพระธาตุพนมของประเทศไทยของเรานะครับ ด้านบนของพระธาตุเป็นทองคำแท้ๆหนักถึงเกือบครึ่งกิโลกรัมเลยนะฮะ บอกแล้วไงครับว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับ
พระธาตุอิงฮังครับไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวครับ แต่ยังเป็นที่ที่คนลาวให้ความเคารพนับถือมากๆอีกด้วยนะ หากใครมีโอกาสแวะเวียนมาที่นี่ สะหวันนะเขต อย่าพลาดครับ ควรจะมาที่นี่นะพระธาตุอิงฮัง มากราบไหว้ขอพรเพื่อสิ่งที่ดีในชีวิตกันครับ
อีกหนึ่งสถานที่ที่ผมพาคุณผู้ชมมาครับที่นี่มีชื่อว่าบึงวะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจของคนสะหวันนะเขตนะฮะเสาร์อาทิตย์จะมีคนมาเที่ยวเยอะมากครับ มารับประทานอาหารริมบึงกันนะฮะบริเวณริมบึงมีร้านอาหารหลายร้านนะฮะแต่ผิดกับวันจันทร์ถึงศุกร์จริงๆครับแทบจะไม่มีคนเลยนะฮะท่านผู้ชม หากท่านผู้ชมมาเที่ยวสะหวันนะเขตและไปกราบไหว้ขอพรพระธาตุอิงฮังแล้วก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่นี่กันดูนะจ๊ะ คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าที่นี่มีดีตรงไหน ตอบแบบกำปั้นทุบดินง่ายๆเลยครับว่าที่นี่มีวิวสวยครับ อากาศดี เงียบสงบ เหมาะแก่การพักผ่อนจริงๆจ้า หากมีสถานที่ที่ไหนที่ผมจะสามารถอยู่ได้เป็นอาทิตย์เป็นเดือนแบบไม่มีเบื่อ คงจะต้องเป็นที่นี่แหละฮะ บึงหวะครับ บางครั้งการได้หนีความวุ่นวายในเมืองใหญ่ และได้มาดูชาวบ้านกำลังหาปลา ดูควายกำลังสนุกกับการลงน้ำ เพียงแค่นี้แหละฮะ ก็ทำให้ชีวิตและแบตเตอรี่ในร่างกายได้เติมเต็มนะฮะ เพื่อพร้อมกับการสู้ชีวิตกับทุกปัญหาในวันต่อไปแล้วครับ
โอ้ผู้สาวสำน้อยเจ้างามเลิศลอยเนื้อกลอยมีแฟนหรือยัง14 15วันตา
อีกหนึ่งสถานที่นะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่ สะหวันนะเขตครับ บ้านพระลานใต้ครับผม ที่คุณเห็นอยู่ไกลๆนี่ก็คือสะพานพลานชัยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปที่สะพานแห่งนั้นนะ และอีกสถานที่ที่สำคัญของที่นี่ฮะ ถ้ามาที่นี่แล้วต้องไปดูนะฮะ ที่นี่รอยเท้าไดโนเสาร์ครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมฮะ ไปดูอีกสถานที่ที่หนึ่งฮะ ที่เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยมาอยากจะเห็นฮะ ไม่รอช้าเลยดีกว่าไปรับชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ นี่ก็เป็นที่ที่ ชาวบ้านที่นี่ ต้องย้ำว่าเฉพาะบางคนนะฮะที่มาตักน้ำที่นี่ไปรับประทานที่บ้านนะฮะเอาไปใช้ นี่ฮะผมอยากให้คุณผู้ชมมาดูใกล้ๆครับ นี่ฮะ น้ำใสไหมฮะท่านผู้ชม น้ำที่นี่ มีกลิ่นหอมครับ ต้องย้ำว่าชาวบ้านที่นี่ไม่ได้เอาไป ผ่านการต้ม หรือ เอาไป คัดกรองใดๆทั้งสิ้นนะ ต้องยอมรับว่า ชาวบ้านที่นี่มีความเชื่อว่า น้ำที่นี่สะอาดครับ หากใครฮะ มา ที่พลานใต้ฮะแขวงสะหวันนะเขตนี่นะฮะ ก็ ลองมาตัก รับประทานกันได้ฮะ เดี๋ยวผมจะรับประทานให้คุณดูนะฮะ สุดยอดครับท่านผู้ชม โอ้ง่ายๆครับท่านผู้ชม
เดินสะเทะเลย
ก็อย่างนี้ครับ อีกหนึ่งสถานที่ครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่เซน้ำซอยนะที่คนลาวเขาเรียกกันนะ ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะจากสะพาน ก็ที่นี่ฮะมีน้ำตก มาถึงที่นี่แล้วฮะ กับบรรยากาศเที่ยงๆหมดแบบนี้ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่าฮะ กำลังร้อนเลยฮะ เดี๋ยว ผมจะลงเล่นน้ำนะฮะ จะเล่นน้ำกับผมไหมครับท่านผู้ชมถ้าเล่น ตามผมมาเลยครับ
การได้มาเที่ยวสะหวันนะเขตในครั้งนี้ของผมนะผมต้องบอกท่านผู้ชมเลยครับว่ารู้สึกดีมากเลยครับ จากการที่ไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับที่บ้านพลานใต้มากนักนะฮะผมก็เลยเก็บเอาภาพบรรยากาศของที่นี่มาฝากเพื่อนๆแทนนะได้ดูกันเผื่อจะทำให้เพื่อนๆอิจฉาอยากจะมาเหมือนผมบ้างนะฮะ การเดินทางมาที่นี่ก็ไม่ยากฮะ นั่งรถมาจากตัวเมืองสะหวันนะเขตประมาณ100 กว่ากิโลฮะทนทนเอาหน่อยฮะ คุณผู้ชม ต้องมาเห็นที่นี่ด้วยกับตาตัวเองฮะจะได้รู้สึกรักที่นี่เหมือนกับผมนะจ๊ะ
ท่านผู้ชมครับ มาถึงนี้แล้ว สิ่งที่ไม่ควรพลาดครับ และหนึ่งกิจกรรมที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปรับชมก็คือนี่นะครับเล่นน้ำครับผม อาบน้ำมาเลยครับท่านผู้ชม ผม ร้อนเหลือเกินครับตอนนี้ เอาแล้วครับ ตอนนี้ก็ ไม่รอช้าครับ ลงพร้อมกับน้องคนนี้เลย กำลังหาปลาอยู่วะ มา สบายดีสะหวันนะเขต ยอดครับท่านผู้ชม โอ้ ยอดครับ สบายดีไฮ เฮ้ย ปลาอะไรครับเนี่ย ปลาอะไรครับ ผมนั่งอยู่กับเด็กเว้นเฮ้ยไม่ใช่ ปลาอย่าง บอรู้จัก นี่นะท่านผู้ชม รายการ kobkero TV ต้องถึงพริกถึงขิงครับ ไม่ถึงไม่ได้ฮะ อร่อยป่ะ อร่อย นั่นฟันหรือด้ามจอบ เนี่ยหลังจากที่หาปลาในบ่อเนี่ย ก็ เอามา ก่อกองไฟเรียบร้อยฮะ ก็กินกันตรงนี้เลยฮะ นี่ฮะ น้องๆ คนลาวหาปลาแล้วก็กิน คือวิถีชีวิตชาวบ้านนะ kobkero TV ฮะ ก็ จะ ขอกินด้วยครับ
คุณผู้ชมดูวิถีชีวิตชาวบ้านที่นี่และดูสาวๆที่นี่สิครับ คุณผู้ชมคิดยังไงครับ บอกผมด้วยนะครับ
อีกหนึ่งสถานที่ที่ผมพาคุณผู้ชมมาฮะที่นี่ สะหวันนะเขตฮะ บ้านพระลานใต้ ที่นี่ มีรอยเท้าไดโนเสาร์ฮะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณกันสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่า ร่องรอยอาจจะลบเลือนหายไปนะฮะแต่ยังไง ผม ก็จะพาคุณผู้ชม ที่ยังไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นประวัติศาสตร์ที่นี่ได้ เห็นรอยเท้าไดโนเสาร์กันนะฮะ ก็ ไปรับชมกันเลยครับ
ก็นี่แหละครับท่านผู้ชมรอยเท้าไดโนเสาร์ที่ผมพูดถึง คุณผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณกันสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะรอยเท้าอาจจะเก่าลงไปบ้างนะฮะ ก็ให้สังเกตตรงที่วงกลมสีขาวนะครับ นี่แหละครับที่ผมพูดถึงวงกลมนี้แหละครับ
ก็นี่แหละฮะภาพที่ผม ได้นำให้คุณผู้ชมได้เห็นกันฮะ ก็อาจจะเป็นเพราะ ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะทำให้ร่องรอยอาจจะลบเลือนหายไปนะฮะ ยังไง หากคุณผู้ชมอยากจะรับชม ด้วยกับตาตัวเองฮะแนะนำให้มาเที่ยวที่นี่ฮะ รับรองครับคุณจะได้เห็นภาพที่สวยงามทั้งธรรมชาติน้ำตก แน่นอนครับ สะหวันนะเขตครับ kobkero TV ฮะ นี่แหละครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ ผมพาคุณผู้ชมมา รับชมบรรยากาศบริเวณแม่น้ำเซนะฮะ นี่ฮะ ภาพที่อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นนะ นี่คือ วันที่3ครับที่ผมอยู่ที่ประเทศลาวนะฮะ วันนี้ผมมาเดินป่านะฮะ บังเอิญว่ามาสะดุด ตาอยู่ที่ตรงนี้แหละฮะ กำลังนั่งดู แม่น้ำฮะแล้วก็มองไปไกลๆนู่นก็จะเห็น ควายกำลัง ข้ามหนอง มันทำให้ เจอความเงียบสงบจริงๆนะที่นี่ เจอชาวบ้านกำลัง หาปลา เจอเด็กๆกำลังเล่นน้ำนะ สุดยอดครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนเด็กๆแม่พาผมมาอาบน้ำ สีแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ ตอนนั้นแม่บอกผมว่าแม่พามาที่หนองคาย แต่จริงๆแล้ว แม่พาผมมาที่สะหวันนะเขตเหรอ หลอกผมเหรอ ก็นี่แหละครับท่านผู้ชมสำหรับการมาเที่ยวประเทศลาวของผม ที่นี่สะหวันนะเขตสปป.ลาวครับ ประเทศลาว ไม่ได้มีดีแค่หลวงพระบางเวียงจันทร์ วังเวียงนะ ก็อยากแนะนำเพื่อนๆให้มาเที่ยวที่นี่ฮะ บ้านพระลานใต้ห่างจาก สะหวันนะเขต เดินทางด้วยรถตู้ไม่นานมากฮะแค่ประมาณ1 ชั่วโมงฮะก็ถึง สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากฮะ และพบกับผมใหม่ฮะ ในตอนหน้าสำหรับ ประเทศลาวสะหวันนะเขตก็ขอ แนะนำคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ฮะ พบกับผมใหม่ครับ kobkero TV